สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวสโมสรสเปอร์นะครับก็จัดให้กับแฟนสเปอร์บ้างนะครับ ข่าวใหญ่ของสเปอร์ในวันนี้นะครับผมเชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับภายในสโมสรแหละ เกี่ยวกับการตัดสินใจนะครับ แฟนสเปอร์หลายท่านเนี่ยเชื่อว่านะครับโชเซ่ มูรินโญ่เนี่ยอาจจะ ยังไงอะปรับทีมในช่วงของซัมเมอร์นี้ให้ทีมเนี่ยได้ลุ้นแชมป์บ้างนะครับแต่สถานการณ์ในเวลานี้เองเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับ จะเป็นนักเตะย้ายออกไปนะครับไม่ว่าจะเป็นแยนฟานทังเกนนะครับตอนนี้ก็เป็นสโมสรเอซีมิลานเนี่ยที่ติดต่อนะครับขอซื้อเซิร์กโอริเยอีกคนนะครับแล้วก็เรื่องราวอนาคตของฮวนฟอยเนี่ยก็ยังไม่ชัดเจนนะครับแล้วก็เรื่องราวการเสริมทัพนะครับไม่ว่าจะเป็นดีลของคูตินโญ่มีรายละเอียดด้วยนะครับว่าคูตินโญ่เนี่ยถ้าจะยืมเนี่ย ค่าเหนื่อยเท่าไหร่นะครับซึ่งเดี๋ยวจะมาดูรายละเอียดของข่าวกันทีละข่าวนะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับสรุปข่าวการย้ายทีมของสโมสรสเปอร์กันช่วงค่ำวันนี้นะครับ ข่าวที่1นะครับผมเริ่มต้นด้วยเรื่องราวของไดยอตอุปาเมกาโนนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เองเนี่ยเราทราบนะครับว่าดีลของไดยอตเนี่ยสโมสรสเปอร์เนี่ยให้ความสนใจมากรวมถึงสโมสรอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยเช่นกันนะครับปรากฏว่านะครับ ตัวของไดยอตเองเนี่ยได้ต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรไลซิกไปเรียบร้อยนะครับถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะถึงปี 2023 นะครับไดยอตเองเนี่ยอายุน้อยนะครับเป็นเซนเตอร์แบ็กที่ยอดเยี่ยมคนหนึ่งที่มูรินโญ่เนี่ยต้องการจะดึงมาร่วมทีมแต่ปรากฏว่านะครับเจ้าตัวเนี่ยก็ต่อสัญญากับสโมสรไลซิกไปทำให้มูรินโญ่นะครับต้องหาเซนเตอร์แบ็กคนใหม่นะครับในขณะเดียวกันนะครับแยนฟานเกนแล้วก็ฮวนฟอยเนี่ย แยนฟานเกนนี่ออกจากลอนดอนไปแล้วนะครับแล้วก็ฮวนฟอยก็สถานการณ์ก็เหมือนกับว่าเขาก็ไม่มีอนาคตกับมูรินโญ่เหมือนกันนะครับฉะนั้นเป็นหน้าที่ของโชเซ่มูรินโญ่นะครับที่จะต้องหาเซนเตอร์แบ็กคนใหม่มาเสริมทัพ ถ้าสเปอร์ไม่เสริมเซนเตอร์แบ็ก จะเกิดอะไรขึ้น มันก็จะเป็นปัญหาเดิมๆครับ จริงๆแล้วนะครับเซนเตอร์แบ็กเนี่ย ต้องหาที่มันแบบว่าเล่นเข้ากับทีมได้แล้วก็ต้องปรับตัวกับทีมได้ด้วยเช่นกันนะครับก็ต้องเอาใจช่วยกันหน่อยเนาะว่ามูรินโญ่จะได้ใครมายืนเซนเตอร์แบ็กคนใหม่นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรเอซีมิลานกันนะครับล่าสุดนะครับ เซิร์กโอริเยนะครับก็ได้รับการติดต่อจากสโมสรเอซีมิลานนะครับเพื่อขอเซ็นสัญญากับแบ็คขวาคนนี้นะครับคายวอลเกอร์พีเตอร์นะครับก็ตอนนี้เองเนี่ยก็อยู่ในระหว่างการที่ยังไงอะจะย้ายไปอยู่กับเซาท์แฮมป์ตันนะครับผมว่านะแบ็คขวาของสเปอร์จะขาดแคลนอีกนั่นแหละเพราะอะไรอะถ้าขายเซิร์กโอริเยไปอะ ตัวของคายวอลเกอร์ปีเตอร์เนี่ยเขาไปอยู่แล้วนะครับฉะนั้น มูรินโญ่ก็ต้องเสริมแบ็คขวาใหม่อ่ะเมื่อกี้เซนเตอร์แบ็กเนาะคราวนี้แบ็คขวาแล้วจะเอาใครเล่นนี่นะครับทีนี้เรื่องราวของตลาดนักเตะเนี่ยเปิดมาตั้งแต่วันที่27กรกฎาคมแล้วนะครับ ปรากฏว่ามูรินโญ่ก็ยังไม่สามารถที่จะขยับเขยื้อนดีลใดๆได้เลยนะครับก็ตอนนี้กลายเป็นเอซีมิลานนะครับขอเซ็นสัญญากับเซิร์กโอริเยแล้วนะครับก็ต้องรอดูกันนะครับว่ามูรินโญ่จะโอเคหรือไม่นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของลาฟาเอล ฟานเดอร์ฟาร์ ลาฟาเอล ฟานเดอร์ฟาร์เนี่ยเมื่อก่อนนี้นะครับเขาเป็นซูเปอร์สตาร์ของสเปอร์ในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับแล้วก็พูดถึงสเปอร์ ในฐานะที่เป็นเคยเล่นให้นะครับในแนวทางที่ดีมาก ฟานเดอร์ฟาร์เล่นให้กับสเปอร์ในปี 2010 นะครับในช่วงเวลานั้นเองเนี่ยและเขาก็ได้มีโอกาสไปอยู่กับเรอัลมาดริดด้วยเช่นกันนะครับ ฟานเดอร์ฟาร์ยอมรับนะครับว่าการเล่นให้กับสเปอร์นั้นเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมและพิเศษจริงๆสำหรับการกลับมากับสโมสรแห่งนี้นะครับการแข่งขันกับอาร์เซนอลเนี่ยศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์สเปอร์เจออาร์เซนอลทีไรเนี่ย มันเป็นอะไรที่มันต้องขับเคี่ยวกันนะครับเพราะเป็นเมืองเดียวกันไง สเปอร์ ตัวของฟานเดอร์ฟาร์รู้ว่ามันคือเสน่ห์เลยเมื่อเจอกับอาร์เซนอลเพราะแฟนๆสเปอร์กับอาร์เซนอลนี่ก็ไม่ค่อยจะ happy กันเท่าไหร่นะครับก็ฟานเดอร์ฟาร์ก็บอกนะครับว่ามันเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมากกับการได้เล่นให้กับสเปอร์ในช่วงเวลานั้นนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของดิมาชาเบอร์มาตอฟกันนะครับวันนี้ความเห็นของเบอร์มาตอฟเนี่ยถามว่า เขาคิดว่าคูตินโญ่เหมาะกับสเปอร์ มากกว่าอาร์เซนอล จริงหรือไม่ครับแฟนสเปอร์ผมถามหน่อย ถามกลับเลยนะว่าฟิลิเป้คูตินโญ่เนี่ย มีความยอดเยี่ยมพอกับสเปอร์หรือเปล่านะครับในสื่อต่างประเทศในวันนี้นะครับดิมิทราเบอร์มาตอฟเนี่ยได้พูดถึงสเปอร์นะครับว่า ตอนนี้ บาร์เซโลนาเนี่ยยินดีที่จะปล่อยให้ฟิลิเป้คูตินโญ่เนี่ยยืมตัวนะครับกับทุกสโมสรน่ะแล้วก็มีค่าเหนื่อยทั้ง10ล้านยูโร20ล้านยูโร มาเป็นข้อเสนอในการที่จะยืมตัวคูตินโญ่ คำถามสำคัญ ถ้ามูรินโญ่เนี่ยดึงคูตินโญ่มาร่วมทีมอ่ะ คูตินโญ่จะตอบโจทย์ได้ไหมนะครับเบอร์บาตอฟตอบว่านะครับคูตินโญ่เนี่ยคงไม่เหมาะกับสไตล์ของสโมสรอาร์เซนอล แต่จะเหมาะกับสไตล์ของสเปอร์มากกว่าเพราะสเปอร์เน้นโจมตีครับสิ่งหนึ่งที่เบอร์บาตอฟอยากให้ สโมสรเนี่ยพิจารณาเซ็นสัญญากับฟิลิเป้คูตินโญ่ด้วยเช่นกันนะครับก็ตามนี้นะครับเอาสั้นๆพอนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ นักเตะดาวรุ่งนะครับที่ชื่อว่าโจชัวโอโนมานะครับโจชัวโอโนมาเนี่ยตอนนี้เขาอยู่กับฟูแล่มอายุ 23 ปีแล้วนะครับเล่นตำแหน่งกองกลางสวมเสื้อหมายเลข 25 ให้กับฟูแล่มนะครับก็เมื่อก่อนนี้เนี่ยเขาคุยเนาะเรื่องของการที่จะเป็นดาวรุ่งและเติบโตขึ้นไปอ่ะเล่นให้กับสโมสรสเปอร์ ตัวของโจชัวครับผมเรียกสั้นๆว่าโจชัวแล้วกันเขาบอกเลยนะครับว่า มันเป็นเรื่องที่ยากนะในฐานะดาวรุ่งเนี่ยต้องเก่งจริงๆถึงจะติดชุดใหญ่ของสเปอร์ได้ในช่วงเวลาเมื่อก่อนนะครับเดี๋ยวนี้ก็เหมือนกันนะครับไม่ต้องเมื่อก่อนหรอกคือตรงๆเลยว่า ดาวรุ่งยุคนี้ ถ้าไม่เก่งจริงจะไม่ได้อยู่สโมสรชั้นนำแน่นอนนะครับเพราะว่าเขาจะมีแมวมองเนี่ยมาดูฟอร์มตลอดนะครับทีนี้โจชัวยังไงต่อเขาก็ happy นะครับกับการตัดสินใจอำลาสเปอร์ไป แล้วไปเล่นให้กับฟูลแลมนั่นเองนะครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของ โชเซ่มูรินโญ่กันบ้างนะครับก็ วันนี้โชเซ่มูรินโญ่เนี่ยตกเป็นข่าวเหมือนกันนะครับ สนใจที่จะเซ็นสัญญากับกองหน้าคนใหม่ที่ชื่อว่า ลูอิส ดิอาส ลูอิส ดิอาสคือใครนะครับเป็นนักเตะเล่นตำแหน่งกองหน้าสวมเสื้อหมายเลข 7ของสโมสรปอร์โต้ทีมชาติโคลอมเบียเล่นตำแหน่งกองกลางผมเชื่อว่าเด็กคนนี้สามารถเล่นหน้าต่ำได้เลยนะครับก็เพราะเล่นใน2ตำแหน่งนั่นเองนะครับตามรายงานนะครับว่าเจ้าตัวเนี่ย ตัวของ ผมเรียกสั้นๆว่า เรียกทั้งสองชื่อเต็มเลยดีกว่าลูอิส ดิอาส เนี่ยกองหน้าคนนี้จะสามารถคือมูรินโญ่มองว่าเขาจะสามารถประสานงานกับแฮร์รี่เคนได้ในอนาคตนะครับก็รอดูกันเนาะเพราะว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ยคุณไม่ต้องมาเสียเวลาปรับตัวแล้วครับใส่กันอย่างเดียวนะครับเมื่อ ถึงฤดูกาลแข่งขันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของโปเชติโน่กับสโมสรสเปอร์ในอดีตกันบ้างนะครับก็ดูเหมือนว่านะครับ ทุกวันนี้ พอชเนี่ยยังถูกคนในสโมสรสเปอร์เนี่ยพูดถึงอยู่นะครับเขาพูดถึงอะไรเกี่ยวกับพอชบ้างล่ะเขาพูดถึงสภาพแวดล้อมต่างๆที่พอชได้สอนนักเตะ แท็กติกของพอชอะไรประมาณนี้นะครับผมกลับรวมๆเนาะเพราะว่าพูดมากแล้วมันจะละเอียดเกินนะครับ ตรงส่วนนี้เขาบอกว่าอะไรเขาคาดหวังว่าการที่พอชเนี่ยไม่ได้อยู่กับเราเนี่ย มูรินโญ่เนี่ยจะสามารถทำได้ดีกว่าพอช นี่แหละความหมายของข่าวนี้เป็นอย่างนี้คือการได้ผู้จัดการทีมระดับโลกเหมือนกันน่ะมูรินโญ่ก็ระดับโลกนะครับแต่สไตล์เนี่ยต่างกันสิ้นเชิงเลยเพราะว่าในยุคของพอชเนี่ยเน้นเกมรุกส่วนใหญ่เลยนะครับมูรินโญ่ก็จะรุกสลับรับจะเป็นส่วนใหญ่ฉะนั้นมันก็ดีคนละแบบกันนะครับก็ตามนี้นะครับพูดสั้นๆนะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของยูโรปาลีกนะครับบทสรุปเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมี3ทีมที่ได้เล่นยูโรปาลีกนะครับเล่นอัตโนมัติก็เป็นเลสเตอร์ซิตี้นะครับรอบคัดเลือกก็จะเป็นสเปอร์แล้วก็ล่าสุดนะครับรอบแบ่งกลุ่มก็จะเป็น อาร์เซนอลแชมป์เอฟเอคัพนะครับก็คือ3ทีมที่เล่นยูโรปาลีกในปีนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของตองกี้เอนดอมเบเล่บ้างนะครับก็เป็นประเด็นที่ ขัดแย้งกันนะมัวนะครับล่าสุดในวันนี้นะครับว่าตองกี้เอนดอมเบเล่นะครับก็มีข่าวออกมาจากฟุตบอลลอนดอนว่าต้องการย้ายออกจากสโมสรสเปอร์นะครับจริงๆแล้วนะครับ มันเป็นเรื่องที่พูดยากเนาะเพราะว่าเอนดอมเบเล่เพิ่งย้ายมาในราคา 53.8 ล้านปอนด์นะครับตอนนี้ มีการพูดถึงว่าหลังจากที่ตองกี้ไม่ได้ลงสนามแล้วก็ขัดแย้งกับโค้ช มีปัญหาค่าตัวของตองกี้นะครับลดลงเหลือแค่ 40.5 ล้านปอนด์เองครับ จากเดิมนะครับประวัติเก่าคือ 53.8 ล้านปอนด์เนี่ยค่าตัวของ เอนดอมเบเล่ตอนนี้เหลือแค่ประมาณ 40.5 ล้านปอนด์นะครับก็ถือว่าสูงอยู่นะครับแต่ว่า มูรินโญ่จะต้องปรับตัวด้วยเหมือนกันเพราะว่าคุณจะต้องใช้งานเขานะครับก็ตามนี้นะครับต้องจูนกันใหม่แล้วล่ะนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของทอยแพรอตกันนะครับเมื่อเช้าผม official อย่างเป็นทางการไปแล้วนะครับว่าทอยแพรอตนะครับก็ ถูกยืมตัวไปอยู่กับสโมสรมิลวอลนะครับแล้วก็เป็นการเซ็นสัญญาแบบทั้งตลอดฤดูกาลนะครับ แกรี่รอตโรเวลนะครับผู้จัดการทีมของสโมสรมิลวอลนะครับก็ได้ ซูฮกเลยว่าทอยแพรอตนี่ของจริงนะครับแล้วก็เป็นกองหน้าที่น่าจะช่วยให้กับทีมได้ค่อนข้างมากๆนะครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่ เดี๋ยวขออนุญาตดูนิดนึงนะครับ เรื่องราวของใครต่อนะ อ๋อ เรื่องราวของนักเตะของสโมสร บอร์นมัส และก็นอริชซิตี้ นี่ครับทีนี้เนี่ยมันมีประเด็นเนาะว่าหลังจากที่บอร์นมัธแล้วก็ นอริชซิตี้เนี่ยตกชั้นไปนะครับก็มีนักเตะอยู่3คนนะครับที่มีฟอร์มการเล่นเนี่ยเข้าตาโชเซ่มูรินโญ่ ก็จะประกอบไปด้วยท็อตแคนเวลนะครับก็เป็นเอลเมเรโนบุนเดียนี่แจ่มสุดเลย แล้วก็ คนที่3ก็คือปุกกี้กองหน้าจอมฮอตนะครับช่วงหลังไม่ค่อยได้ยิงละเพราะไม่ค่อยได้ลงสนามนะครับก็ มีความน่าเชื่อถือเนาะมันอยู่ที่ว่า สโมสรสเปอร์เนี่ย จะมีศักยภาพแค่ไหนในการที่จะดึง3คนนี้มาร่วมทีมนะครับซึ่ง เชื่อว่าบอร์นมัธเนี่ยไม่อยากจะปล่อยใครออกมาหรอกรวมถึงนอริชซิตี้ด้วยเพราะว่าทีมเนี่ยคุณภาพก็ไม่ขี้เหร่เหมือนกันกลับไปฤดูกาลหน้าอาจจะ ได้เลื่อนชั้นก็ได้นะครับก็สั้นๆประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแจ็ค กรีลิชกันนะครับแล้วก็เป็นมูลค่าเงินที่ต้องจ่ายสูงกันถึง80 ล้านปอนด์นะครับวันนี้นะครับตามรายงานจาก Sky Sports นะครับได้มีบทสัมภาษณ์ของ Daniel Levy ออกมานะครับว่าสโมสรสเปอร์เนี่ยแท้จริงแล้วนะครับสนใจแจ็ค กรีลิชเหมือนกันเพียงแต่ว่าค่าตัวในการโอนแจ็ค กรีลิชเนี่ยสูงเกินไปนะครับอีกหนึ่งสิ่งหนึ่งก็คือความเห็นของเดนิเอล เลวีว่า แจ็คเป็นนักเตะที่มีคุณภาพนะแต่สโมสรแอสตันวิลล่าคงไม่อยากเสียเขาไปง่ายๆเหมือนกันก็เลยตั้งราคาในลักษณะนี้นะครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของ โมฮัมเหม็ดอะไรนะ ซีมากัน ผมไม่เคยได้ยินชื่อเลยโมฮัมเหม็ดซามากันคือใครนะครับก็เป็นนักเตะของสโมสรซาบูนะครับเล่นตำแหน่งกองหลังสวมเสื้อหมายเลข2สูง187เซนติเมตรหนัก82กิโลกรัมนะครับเล่นให้กับสโมสรสตาร์บุกนั่นเองอายุ20ปีเนี่ยเซนเตอร์แบ็กคนนี้อายุ20ปีนะครับก็ปรากฏว่ายังไงต่อล่ะก็เป็นสโมสรสเปอร์เนี่ยอยากจะได้ตัวมาร่วมทีมนะครับทีนี้โมนาโคเนี่ยเขาก็เลยตั้งราคาการย้ายทีมอยู่ที่ประมาณ 13.5 ล้านปอนด์สำหรับนักเตะวัย 20 ปีคนนี้นะครับก็น้ำมูนะถ้าจะทุ่มกับเด็กคนนี้ก็ทุ่มนะครับแต่ผมเชื่อว่าเอาเซนเตอร์แบ็กดีๆหลายๆคนมาช่วยทัพก่อนดีกว่านะครับก็ตามนี้นะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้นะครับก็จะเป็นภาพเดลี่เอลี่นะครับถ่ายรูปกับเมดิสันนะครับก็มันเป็นช่วงที่เขาเป็นความสนิทกันนะครับแข่งนัดสุดท้ายเสร็จนะครับ เมดิสันเองเจ็บสะโพกนะครับก็ไม่ได้ลงสนามเหมือนกันนะครับส่วนอัลลี่เองก็เหมือนกันนะครับก็เหมือนกับว่ายังไงอะเจอกันด้วยความบังเอิญนะครับก็ถ่ายรูปคู่กันนะครับคือเป็นความสัมพันธ์ที่รู้จักกันอยู่แล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับสรุปข่าวสโมสรสเปอร์ในช่วงเย็นนี้นะครับก็จัดให้กับแฟนสเปอร์ตามคำขอนะครับอย่างน้อยนะครับสเปอร์เนี่ยก็ได้เล่นยูโรปาลีกนะครับซึ่งเป็นบอลยุโรปเหมือนกันนะครับและผมก็เชื่อว่าสเปอร์เนี่ยเป็นสโมสรที่ใหญ่ และมีความตั้งใจที่จะ คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกให้ได้เหมือนกันนะครับคือมันก็มีการตั้งเป้าหมายเนาะซึ่งผมก็ชื่นชมนะรวมถึงภารกิจสำคัญที่สเปอร์เนี่ย จะต้องทำอีกหลายอย่างเลยโดยเฉพาะนักเตะที่ย้ายออกไปนักเตะที่หมดสัญญานะครับก็เอาใจช่วยสโมสรสเปอร์ตามนี้นะครับ ขอบคุณ ทรูวิชั่น นะครับสดที่นี่ที่เดียว ทรูวิชั่น นะครับสนใจสมัคร ทรูวิชั่น โทร 02 700 8000 นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ